สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือ Old Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผม เออ เราก็ยังนะ พยายามทำฟาร์มกันอยู่นะครับผม เออ ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็เนื้อหาก็มีปริศนามากมายครับผมว่า เอ้ย แมรี่ไม่สบายเป็นอะไร ไอตัวที่อยู่กับแมรี่คือตัวอะไร และไอผู้ชายเนี่ยใช่ตัวตัวที่อยู่กับแมรี่ไหม และไอ้ผู้ชายที่โผล่มาเนี่ย ตอนแรกมันบอกว่าโผล่มาปุ๊บเจอแค่แมรี่แล้วก็ไปเลย ทำไมตอนนี้มันมาโผล่ให้เด็กเห็น หมายความว่าไงงงเหมือนกัน แล้วก็ที่ผมคิดว่าไอ้นี่น่าจะเป็นวิญญาณที่ เป็นวิญญาณหรือเปล่าไม่รู้ หรือไม่ก็เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ monster ที่อยู่กับแมรี่เนี่ย เพราะว่ามันไม่แปลกใจเลยตอนที่เจอเราครับผม เออ แล้วตอนนี้ และในขณะนี้คือผมกำลังตามหาของใส่ lantern อยู่ใส่ตะเกียง เพื่อที่จะไป map ด้านด้านขวาเนาะเพราะแบบ map ด้านขวามันมืดมากมองไม่เห็นนะ เออ มา ลุยกันเลยครับผม ตอนแรกผมว่าจะไอ้นี่ ตรวจสอบพื้นที่แค่นิดหน่อย เออไม่ใช่ตรวจสอบพื้นที่เพื่อเปิด map ใช่ไหมแต่กลายเป็นว่ามันมีแค่นิดเดียวเองครับผม โอ้โห แบบเซ็ง <laughs> เออ โอ้ลืมต้องกด เอ้ยเดี๋ยว อ้าว เออ นั่นแหละ ขุดขุดเร็วขุดเร็ว เออ pretty hot เหรอ too hot to touch อ๋อคือไอ้นี่มันร้อนมากเลยเว้ย เออ closer โอเค เอา เอาตะเกียงไปใกล้ๆดิ เออ อะไรอย่างงี้ โอเค เข้าใจละอ๋อ lantern เอ้า สร้าง สร้าง rope ได้แล้วเหรอ โอ้ สวยสิอย่างงี้ โอเค ระวัง ระวังนะ มันร้อน เรียบร้อยครับผม ได้แล้ว อือฮึ ครับผม ตอนนี้ก็เข้าไปที่ลึกๆได้แล้วฮะ โอเค เยี่ยมยอด อ่า ก็พอจะสร้างเชือกด้วย เรียบร้อย เพราะตรงนี้เลย ใกล้ๆตรงนี้เลย ต้องใช้เชือก อืม เรียบร้อย นี่คืออะไรอ่ะ White Stone นี่คือ ที่ที่เราจะปลูกผักได้เพิ่มใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ เชือกอยู่ อยู่เลยเหรอ สร้างได้ สร้างแค่ครั้งเดียวอยู่เลยเหรอ จริงอะ อย่างนั้นก็สวยดิ อย่างนั้นก็สวยดีครับ เพราะว่าผมยังมีอีกที่หนึ่ง ยังมีอีกที่หนึ่งที่ไปสวนได้ ผิดที่ เสียเวลาเลย เออ ไหนๆก็มาตรงนี้แล้ว คือทุกคน ในระหว่างการผจญภัยของผม มันมีแมปตรงนี้ด้วย โอ้โห ผมวิ่งมาตอนแรกแบบ โอ้โห กรี๊ดแตก สวยมาก สวยจริง แบบสวยเลยอะ โคตรชอบ ชอบมากครับผม แมปนี้แบบชอบมาก ตึงตาต้องใจสุดๆ ไม่แปลกใจที่ทำไมผมถึงชอบ Genshin Impact เพราะแมปมันสวยครับผม แมปมันสวยจริง อ่ะ ลืมกด ไอ้กล่อง แค่นี้เหรอ โอ้ อืม ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย อ๋อ ขึ้นไม่ได้ เพลงเพราะนะเนี่ย เพลงชวนนอนมากเลยอะ บอกเลย ตรงนี้ไม่น่าจะขุดได้นะเนี่ย อืม เอ้ย เดี๋ยว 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 ไม่ ไม่ขึ้นมาให้แฮะ ถ้าเกิดไม่ขึ้นมาให้แสดงว่าขุดไม่ได้
How sad. Death awaits us all.
อืม ไม่ตรงด้วย เออ จะว่าไปผมยังไม่ได้ตรวจสอบด้านขวาตรงนี้เลยนี่หว่า ลืม เมื่อกี้ไปตรวจสอบด้านซ้ายอย่างเดียวเลย แล้วก็ไอ้แมปด้านล่างอ่ะ อ๋อ ต้องกดใช่ไหม อ้าว แต่มันก็เรืองแสงอยู่แล้วอ่ะ เฮ้ย มาริเอล ดูนั่นดิ เอลโด มาริเอล โอ้ ครับผม อืม ไปไปไป เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะน่า เฮ้ย โอ้โห อืม อ้าว why don't we turn on turn on the lantern อ่ะฮะ อ๋อ คือไอตัวเมื่อกี้อ่ะ ถ้าเกิดมัน ถ้าเกิดเรา มันกลัวแสงเว้ย เออ อ่ะฮะ let's wait อ่าฮะ and then uh, lantern and uh, ครับผมก็เราก็จะรอมันครับผม รอให้มันเข้ามาใกล้ๆเรา แล้วปิดไฟ แล้วก็จับมัน ปิดไฟก่อน รอใกล้ๆ รอมันมาแล้วก็จับมัน ไหม อ๋อ ใช่ไหม อ้าว ผม ผมแปลผิดเหรอเมื่อกี้ สวยมาก อืม ครับผม ก็ไปหาไอ้ตีฟ ไม่ ไม่ ไม่ให้ทะเลถลายด้วยนะ
Incinerate!
ผมค่อยมาตรวจสอบอีกทีแล้วกัน นี่ ไม่ยอมให้ทะเลถลายด้วย ครับผม ปิดไฟ เอ้า ปิดไฟ เดินไม่ได้ Feel something ศัตรู ใกล้แล้ว อ๋อ จัดการมันทุกคน โอ้ ลงสู้เลยฮะ
Back down.
ผีจริง ชื่อผีเลยครับผม อืม อืม
Live by the might of my shield.
อือฮึ ได้มาแล้ว อืม ได้มาแล้วมาแล้ว อ่าฮะ ปลูกได้แล้ว อืม ไปไปปลูกกัน อืม ผมก็น่าจะต้อง ผมน่าจะวาร์ปได้เลยนะ เออ เอ้า ลืม ต้องกด เอ้ย ไม่ ไม่ชินเลย อืม อ่าฮะ น่าจะใช้ได้นะเนี่ยครั้งนี้ อ่าฮะ Life is grow growing better อ่าฮะ ดูเหมือนว่าจะดีกว่าอันเก่านะ อ้าว เรียบร้อย ตายแล้ว อืม ครับผม มันแย่กว่าที่คิดนะเนี่ย ยากกว่าที่คิด เฮ้ย อะไรอ่ะ Fuel เหรอ น้ำมันเหรอ อืม sticky fuel คือน้ำมันเลยครับผมอ่าฮะ เออ น่าจะมี น่าจะใช้ได้ครับผม น่าจะมีประโยชน์ still need เอ่อ have to work อ่าฮะ I'm it might not have worked but it's it did seem to get better last อ่าฮะ ก็ไอ้นี่มันอาจจะ คือครั้งเนี้ยอาจจะใช้ไม่ได้ผล อาจจะ ก็อาจจะยังใช้ไม่ได้ผลเหมือนเดิม แต่ว่ามัน เราเข้าใกล้จุดหมายเรามากกว่าเดิมแล้วเนาะ เออ กว่าครั้งที่แล้ว อือฮึ อืม to keep searching ครับผมหาต่อไป อ่า อย่าอย่าเพิ่งยอมแพ้ โอเค I mean I have to search for another part of ก็คือน่าก็ไป เราก็จะไปตรวจสอบที่อื่นด้วยเนาะ ของของเกาะนี้ เอลโด เด็กอาเซรีนาอ่า แอนแอนดี้ เอ้ย แอน เออ นั่นน่ะชื่อแอนแอนดี้นั่นแหละเนาะเออ what are you เออ คือมาทำอะไรที่นี่ฮะ ทุกคนไม่เป็นไรใช่ไหมบาดเจ็บไปหรือเปล่า เออ เราไม่เป็นไร เออ เรามาทำอะไรที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น อ้าว เหรอ แมรี่ทำตัวแปลกๆครับผม Her room and then she can't hear เออ โอ้ คือเธอขังตัวเองในห้องครับผม แล้วได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้จากข้างใน We all try uh her by taking her uh, talking to her but she was ครับผมเราพยายามคุยกับเธอแล้วแต่เธอไม่พูดอะไรเลย So we break out uh, break our promise and came out อ๋อคือนี่คือเหตุผลว่าทำไมเด็กพวกนี้ถึงผิดคำสัญญาครับผม ก็คือออกมาออกมาจากบ้านโดยด้วยตัวเองนะอ่าครับผม เธอ เออ สุขภาพเธออาจจะแย่ลงก็ได้เนาะ เออ เป็นห่วงเธอมากเลย กลับไปหา กลับไป กลับไปดูดีกว่า เออ เป็นห่วงครับผม เอ้า นี่ Clock Tower ทำไมผมไม่อ่านวะเนี่ย เอ้า ตัดเข้าฉากเลย อ้อ One Piece ฮะเดี๋ยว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 โอเค we got อ๋อคือก็ออกมาอย่างปลอดภัย เดี๋ยวเด็กหายไปไหนคนหนึ่ง I'm worried about ก็คือเราเป็นห่วงแมรี่มากครับผมไปหาแมรี่กันดีกว่า เดี๋ยว แอนดี้หาย หลงป่าปะเนี่ย อ๋อฮะ It's not dangerous out uh, it's it's too dangerous out there we have got ครับผม มันอันตรายมากต้องกลับเข้าไปหาครับผม อ่ะฮะ เออ ไปหายไปไหนกันนะ Selena do you remember when เออ รู้เปล่าว่าแอนดี้หายไปตัวไปตอนไหน แอนดี้เหรอ นาย พวกนายพูดอะไรของนายเนี่ย แอนดี้ก็อยู่ตรงนี้ไง ฮะ เขาเขาอยู่ตรงนี้เหรอไหนอ่ะ อืม back to the clock tower โอ้คือ กำลังจะบอกว่าไอแอนดี้เนี่ยมันเข้าไปใน เออ หอนาฬิกาก่อนเราเหรอ I didn't see that at all. I thought he went right behind เออคือไม่เห็นเลยครับผม ก็นึกมาโดยตลอดว่าแอนดี้อยู่ข้างหลังเรามาโดยตลอด Perhaps he took เฮ้ย อย่าบอกนะแอนดี้ใช้ทางลัด Well if he is uh he he might ก็คือถ้าเกิดเขามาถึงแล้วเขาก็น่าจะอยู่ข้างในแล้วล่ะเนาะเข้าไปข้างในกันดีกว่า เอาแล้วปริศนาเพิ่มมาอีกอันหนึ่งแล้วไอเด็กพวกนี้เป็นผีหรือเปล่าเนี่ย ก็ มันถ้าเกิดมันเข้ามาแล้ว มันก็น่าอยู่ข้างในนี้เนาะเออเข้ามาดูกันดีกว่าเนอะ เออ เอา โอเค อ่า อ่าฮะ and Elias who just passed us right they seem to be have เออครับผม ก็คือ เด็กๆก็ยังมีความสุขกันอยู่ดีเนาะเออ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นเป็นกระดิ่งเปล่า อ่าฉันต้องไปแล้ว ไปไหนอ่ะ อ่านั่นไอ อ๋อเหรอเซรีน่าสัญญาณกับไอ้นัทว่าจะช่วยรดน้ำครับผม อืม อืม Short time ว่า That was so fun ก็คือ ก็คือ ช่วงเวลานี้ของเมื่อวานก็คือการช่วยการทำงานบ้านเนาะเออเป็นอะไรที่สนุกสนานมากครับผม อืม เออ สนุกมากเลย But before we can go เอ้ย we can do that again นะฮะ First we have to see เออคือก่อนที่เราจะไป ทำงานบ้านกันต่อนะ เราต้องไปดูก่อนว่าแมรี่แมรี่โอเคไหม อืม อ่าไปไปที่บ้านไปห้องของเธอกัน เออ แมรี่อยู่ข้างในเปล่า เออ เด็กๆบอกว่าเธออยู่ขังตัวอยู่ข้างในห้องไม่ออกมา ไม่ตอบแฮะ อือฮึ นี่คิด คิดหรือเปล่าว่าเธอไม่สบายจนพูดไม่ได้ อืม เออ เปิดประตูแล้วกัน อย่าเข้ามานะ แมรี่ เออ ดี ดีนะเนี่ย เออ ได้ยินเสียงเธอ ไม่เป็นไรนะ เออ เราเป็นห่วงมากเลยเนี่ย ขอโทษนะ ไม่เป็นไรหรอก อืม I feel a little tired อ๋อ I thought อ๋อ คือแค่เหนื่อยนะ เลยอยากพักนิดหน่อย แมรี่ อ๋อ we will be downstairs just เออ คือเราจะอยู่ข้างล่างนะ ถ้าเกิดต้องการอะไรก็เรียกนะกันนะ อืม ไป ไปกันดีกว่า อืม แมรี่ อืม so that Emily and Liam ฮะ and I wonder why they are all running ครับผมนั่นคือ ก็ เอ้ย เด็กๆสองคนนี้วิ่งทำไมเนี่ย อืม They are well ดูเหมือนว่าทั้งสองคนกำลังเล่นไล่จับกันอยู่นะ I thought they were supposed to ฉันนึกว่าพวกเขาต้องทำงานบ้านซะอีก อืมฮึอ่า แมว แมวไม่อยู่หนูร่าเริงละสิ เพราะว่า เพราะแมรี่ไม่อยู่พวกนี้เลยแบบว่านะ เออ อืมครับผมก็นะ อืม ก็เด็กอะยังไงล่ะ Agree so probably talk เออ คืออย่างนั้นเราควรที่ไปคุยกับเด็กอีกสองคนหน่อยเนาะ อืม those who seem to อ่า ครับผมก็คืออีกสองคนดูเหมือนว่าจะแก่สุด น่าจะนำทั้งนำทุกคนได้ อืม โอเค อยู่นั่น จัดไป อืม เออ ดีใจที่เจอทั้งสองคนเนี่ย อ่า Can we talk to you for เออ ขอคุยหน่อยด้วย หน่อยดิ เกี่ยวกับแมรี่น่ะ To rest for a bit ก็คือ นะ ก็อยากให้แมรี่พักผ่อนครับผม อ่า อ่า เดี๋ยวเราจะช่วยงานบ้านเองนะ We can do this อ่าฮะ อะไรอ่ะ เออ ทำไมเป็นไรไปเนี่ย อ๋อ เออ ทุกคนแบบเงียบเกินไปป่ะเนี่ย อ่า now you mention it เออ จะว่าไปยังไม่เห็นนัดกับทาเทียเลยอ่าเซรีน่าเอเวนส์ทีเออฮะ เมื่อกี้เซรีน่าบอกจะไปหานัดใช่ไหม No I didn't see Andrea แล้วก็ไม่เห็นแอนเดรียเลย อ่าฮะ เออ รู้เปล่าว่า อ่าฮะ รู้เปล่าว่าทุกคนไปไหน อาร์เตอร์ มันก็อยู่ที่นี่ พวกเขาก็อยู่ที่นี่นี่นา ที่นี่เหรอ อ่าฮะ เหมือนที่เซรีน่าพูดเลยเนี่ย อ่า they were somewhere in a พวกนั้นอยู่ คือพวกนี้อยู่ในที่ไหนสักที่หนึ่งในที่นี่เหรอ ในในหอระฆังเอ้ยหอนาฬิกานี่เหรอ They are here they are all here คือทุกคนน่ะอยู่ที่นี่หมดเลย Yes they are all right here คือทุกคนอยู่ตรงนี้แหละ เอ้ย พอแล้วนะนี่ไม่ใช่เกมนะ There you are ฮะเซรีน่า คืออ่ะพวกนายอยู่ที่นี่นี่เอง แล้วแล้วเอ่อโนนาบอก อ้าวเซรีน่า ฉันนึกว่าเธอตามหาไอ้นัทซะอีก นัทก็อยู่นี่ไง ฮะ I promise I fed water with him again today. อ่าก็ไปตักน้ำ ฮะ อ่าฮะ exactly uh, it was only not lamb and who water ก็คือตักน้ำอะเนาะ ก็คือเมื่อวานอ่ะ มีแค่นัดไอเลียมแล้วก็แอนดรีที่ที่ไปตักน้ำ แต่วันแต่วันนี้เซรีน่ากับไอเอ่อชื่ออะไรนะ ผมผมอ่านชื่อไอ้หมอนี่ออกตอนคลิปแรกที่เจอเขา แต่ตอนนี้ผมดันลืมวิธีอ่านชื่อไอ้หมอนี่ไปซะแล้ว อีน็อกใช่ไหมเนี่ย เออ เดี๋ยวแสดงว่าครั้งแรกผมอ่านผิดดิ อีน็อก อือหือ ชื่อแบบว่า อืมอ่าฮะ ครับผม ครับผมเราตอนนี้ชักเริ่มมีอะไรแปลกๆแล้วครับผม เพราะว่าเมื่อวานอ่ะ เมื่อวานอีนอกเป็นคนทำอาหาร อืม อ่าฮะ แล้วก็เซรีน่าเป็นคนจัดจัดห้อง จัดห้องทำไอเอ่อไอเนี่ยจัดห้อง เออ นั่นแหละ store room ก็คือนั่นแหละห้องจัดห้อง ครับผมแปลกมากๆ Enoch เอา Wider Serena we are asking you one more time คือจะถามทุกคนหน่อยนะ นัดอยู่ไหนเหรอ แล้วทุกคนล่ะ พวกนั้นก็อยู่ที่นี่นี่ เอออยู่ที่นี่กับเรา เดี๋ยวก่อน เออ พวกนี้พูดแบบเดียวกันเลย แล้ววิ่งไปเฉยเลย อะไรวะ เดี๋ยว เออ มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน งงมากเลย นี่มันแบบว่าประมาณว่าเหมือนกับว่า robot ทำงานผิดพลาดเลยครับผม อะไรนี่ หรือไม่ก็เป็นหนังผี เออ เป็นหนังผีได้เลยนะเนี่ย หรือว่าเขาจงใจทำให้เป็นหนังผีอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนไอเด็กสองคนนั้นเมื่อเมื่อกี้มันใครน่ะ เข้าไปในห้องกันแล้ว ไปเถอะ เดี๋ยวก่อน อ้าวแอนอ้าว อืมฮึเออ เสียงมาจากทางนั้น ก็คือแยกกันดีกว่า เออ คนหนึ่งเออ เอลโดไปตามเด็กสองคนนู้นเนาะ เออ อ้าว เข้ามาในห้องนอน เออ ทุกคน เอ้ย เธอไม่เป็นไรใช่ไหม เดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ย ทำไมมีแค่เธอคนเดียวอยู่ที่นี่ล่ะ เอออ่าฮะ คือเราเห็นใช่ไหมว่าทุกคนเข้ามาในนี้กันหมดเลยห้าคน แต่ตอนนี้มีเซรีน่าคนเดียว หนังผีแล้วแหละ หนังผีใช่เลย ฉันหิวอ่ะ โอ้ชนอีก เด็กนิสัยเสีย โอ้โห ดันชื่อเซรีน่าซะด้วย โอ้โห เดี๋ยวก่อนดิ อ้าว เอลโดอ่ะฮะ เลียมอ่ะฮะ เกิดอะไรขึ้นกับเอ่ออเมเลีย เออ เมื่อกี้เธออยู่กับนายไม่ใช่เหรอ ฉันหิวอ่ะ เลียม นี่มันอะไรเนี่ย อ้าว เดี๋ยวก่อน นี่มันเรื่องอะไรกันครับผม นี่มันอะไรกันนี้ วิ่งมาชนกันเหรอ เปล่า เจอกันแล้วไงต่อ รวมเป็นหนึ่ง เดี๋ยว อะไรเนี่ยเมื่อกี้ อ๋อโนนามาเรียเอิมเฮ้ยเดี๋ยวโนนามาเรียมันเกิดอะไรขึ้น เด็กๆล่ะ อ่าฮะ we could find we could only find Selena how about you เราเราแค่เจอเอ่อ Selena คนเดียวเอง นายล่ะ อ่าฮะ Same Amelia has disappeared it was just lame อย่าบอกนะว่าไอ้พวกนี้เป็นผีแล้วกินกันเอง อืม น่ะ เอลโดบอกว่าเหมือนกันอาเมเลียหายไปเจอแต่เลียม เออ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเหรอฮือ แมรี่ เดี๋ยว เมื่อกี้เซรีน่าเข้าไปในห้องแมรี่ไม่ใช่เหรอ เออ มันนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เสียงดังเชียว เออ แมรี่มีเรื่องมีอะไรไม่รู้เกิดขึ้นกับเด็กแหละ อืม อ่ะฮะ หาเด็กไม่เจอเหรอ เออ เออ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เราเราไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ มัน แต่ว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นที่นี่แน่นอน They were all here at first but one by one เออ คือตอนแรกเด็กพวกนี้ตอนแรกก็อยู่ที่นี่แหละ แต่จู่ๆก็หายไปทีละคนทีละคน อืม อะไรคือไม่เหมือน ไม่เหมือนเด็กพวกนี้เลย คือพวกเขาเปลี่ยนไป นายเปลี่ยนไป เออ The only thing I could think is that they playing hide คือสิ่งที่ฉันคิดได้ตอนนี้คือพวกเขากำลังเล่นซ่อนแอบกันอยู่ อืม อ่าฮะ remain อ่าฮะ so they are where they they ก็คือตอนนี้เมลี่ก็ถามว่าแล้วเด็กคนที่เหลืออยู่ตอนนี้อยู่ที่ไหนใช่ไหมเออแล้วเราแล้วโนนาก็บอกว่าเราตามเซรีน่ามาเธอมาทางนี้ ข้างบนเนี่ยเหรอ ไม่ อ้าว ตามเธอไป อืม สุดๆไปเลย <sighs> อืม โอเคครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เออ เดี๋ยวก่อนนะ เออ นั่นแหละนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วไว้ค่อยเจอกันครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ